หิมะตกพี่น้องเอ้ย จะแม่นบรรยากาศดีหลายมื้อนี้ จะขายวัวขายควาย ก็กลัวคนเขานินทา รักเจ้าก็รัก ยากนักอายจะหา ยากจนเหลือคณา เธอจะรักพี่ได้ไหม ข้อยไปเอาอันนั้นมาปิ้งก่อนเด้อ ไก่มาปิ้งก่อน เดี๋ยวข้อยเอาอาหารให้เบิ่งว่ามื้อนี้เมนูอาหารอีหยังของข้อยเด้อ แป๊บหนึ่ง ข้อยไปเอาเมนูอาหารก่อน นี่เด้อแนวกิน อยากโชว์แนวกิน บ่แม่นหยังเด้อีแม่ก่อนคำ ข้อยอยากโชว์แนวกิน เพราะว่าเพิ่นผู้งาม ป่นปลา ไข่ตุ๋นสวยมาก อาหาร ความเหลือเฟือ ความอุดมสมบูรณ์ ไป วันนี้เมนูเท่านี้นะคะ เบิ่งใบสะระแหน่ บ๊ายบาย โอ้ย มีความสุขเวลาได้อยู่จั่งซี้ ข้อยสิบ่ไปไส ข้อยสินั่งอยู่หม่องนี้ซั่นเด้ ข้อยสิถ่ายหม่องนี้ให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อ ว่าเพิ่นงามกะด้อกะเดี้ย เพราะว่าข้อยสื่อสารกับความธรรมชาติให้ FC เบิ่งนะ เดี๋ยวข้อยสิถ่ายกับข้าวให้เบิ่ง นี่ป่นปลาค่ะ แล้วก็ผัก สะระแหน่ ไข่ตุ๋น กล่องข้าว เตา ดอกไม้ อันนี้ข้อยเอาดอกไม้เพิ่นมา เอามาตากอากาศนำ โอเค พลังงานจากความธรรมชาติเป็นพลังงานต้นกำเนิด เฮาเสพธรรมชาติแบบนี้ พลังงานต้นกำเนิด เราจะมีความสุขเข้าไปถึงจิต ถึงจิตวิญญาณของเรานะคะ พลังงานที่ดีที่สุดนี่ โอเคนะคะ สวยๆ ไป อัน FC ฝั่งลาว ทั้งฝั่งไทยขอบคุณนะคะ ที่ชอบคลิปแบบนี้ จริงๆ แล้วเฮาเฮ็ดคลิปอยากให้คนผู้ติดตามนะคะ เห็นความธรรมชาติ ความธรรมชาติเหมือนกับบางทีเฮาดูอิหยังในโลกโซเชียลมากๆ อะ มันเฮ็ดให้เฮาไหลตามไปกับโลกโซเชียลจนเราลืมการเป็นตัวตนของตัวเอง ยายนีก็เลยทำคลิปแบบนี้ส่งสื่อสารให้กับท่านผู้ชมไป FC ไปนั่นแหละ เพราะว่า ถ้าเฮาเสพดราม่าหลายอะ มันเฮ็ดให้สมองเฮาเนี่ย สมองคนเนี่ย ทึบ สมองทึบแล้วก็มันบ่เกิดปัญญา แต่ถ้าเฮาอยู่กับธรรมชาติแบบเนี้ย เฮาอยู่ด้วยความเงียบ เฮาสิกลับเข้ามาอยู่กับตัวตนของตัวเอง กลับมาอยู่กับการใช้วิถีชีวิตอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองอะ ค่ะ มันจะเฮ็ดให้เฮาเกิดปัญญา มันเฮ็ดให้เฮามีสติ ยายนีก็เลยทำคลิปแบบนี้ส่งต่อให้กับผู้ติดตาม เท่านั้นแหละ เนี่ยบ้านๆ อันนี้ก็จะทำกับข้าว นึ่งข้าว นึ่งข้าว อันนี้ก็จะนึ่งผัก นึ่งผักกินกับป่นปลา แล้วก็ไข่ตุ๋น แค่นั้นแหละ โอ้ เสียงอหย่างฮ้องกัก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  เนี่ย จะหาดอกมงดอกไม้มาปลูก ก็ยังไม่ได้หรอกอีแม่เอ๋ย เพราะมันหน้าหนาวอยู่ หน้าซัมเมอร์นู่นแหละ ถึงจะได้ปลูกดอกมงดอกไม้ ปลูกพงปลูกผัก ค่ะ เอามันขึ้นบ่ละไฟข่อย เมียใครกันละเนาะ นึ่งผัก เบิ่งสิให้เบิ่งไข่ตุ๋นเด้อ ไข่ตุ๋นยายเป็นตากิน เป็นตากิน ไข่ตุ๋นแม่ยายนี นึ่งผักนี่กินทั้งพ่อทั้งลูกเด้นี่ น้องหนูนา โอ้ พ่อกิน นึ่งผัก โอ้ย ขอบคุณ สาธุ ขอบคุณอาหารการกิน เบิ่งสิให้เบิ่งไข่ตุ๋น โอ้ย ผัก โอเคแล้วผัก เบิ่ง เฮาใส่เบิ่งไข่ตุ๋นเด้อ ไข่ตุ๋น นี่ไข่ตุ๋นเฮา ทั้ง FC ฝั่งลาวนั่นแหละ ทั้ง FC ฝั่งไทยค่ะ ไข่ตุ๋นแม่ยายนี อันนี้ห้าหน่วย เนื้อเด้งดึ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 ง ได้กินบ่ เด้งคือหน้าเค้กนี่เด้ เห็นปะ ไข่ตุ๋น สวยมากค่ะ ก็จะเอาลงตรงนี้แหละนะคะ น้ำนี่อยู่ก็จะนึ่งข้าวเหนียวไปโลด คันอยู่จังซี่อยู่ได้เมิดมื้อ มีคนถามอยู่ในคอมเมนต์อยู่เด้ <laughs> ถามว่าอยู่เมืองนอกบ่มีเตาแก๊สติ ว่าซั่นว่า มีอยู่ค่ะแม่หนูนา มีเตาแก๊สอยู่ในบ้านนะ มีอยู่ เป็นสไตล์ฝรั่งนั่นแหละ แต่ว่าโตข่อยเนี่ย ข่อยมักเฮ็ดกับข้าวนอกบ้าน ถ้าเฮ็ดกับข้าวจังซี้ ของข่อยเอง อาหารของข่อยเนี่ย ข่อยสิออกมาเฮ็ดนอกบ้าน ข่อยอยากอยู่แบบนี้ อยู่จังซี้ข่อยมีความสุขมาก พวกเจ้าก็เลยสิเห็นข่อยเฮ็ดกับข้าวอยู่ตั้งแต่นอกบ้านแม่นบ่ อีแม่ก่อนคำ <laughs> อาหารการกินของผัวข่อยกับลูกข่อยนั่นน่ะ เขาเจ้าหากิน ส่วนพ่อน้องหนูนาลาวก็กินอาหารฝรั่ง อาหารไทย โน่นนี่นั่นแน่ ส่วนน้องหนูนาก็ผสมผสานอิหยังกันไป ก็เฮ็ดในครัวในบ้าน ส่วนข่อยก็ออกมาเปาะแปะข้างนอกข่อย บางทีข่อยก็ไปพู้นในปงในป่าพู้นน่ะ มันมัก มักอยู่ได้หมดมื้อ คันอยู่กับแนวซี้อยู่ได้หมดมื้อ บ่ไปไสก็ได้ อยู่จังซี้อยู่ได้หมดมื้อ ห่าเที่ยก็ไปเข้าไปเอาฟืน เขาเจ้าตัดไม้หลังบ้านน่ะ ข่อยก็ไปเอาฟืนจังซี้มาไว้ เอามาไว้อีหยังว่าติ ลางห่า ช่วงซัมเมอร์แม่นบ่ ช่วงซัมมงซัมเมอร์จังซี้ ข่อยก็สิเอามาเดคอเรต ปลูกผักปลูกอีหยังของข่อยไว้จังซี้ล่ะ มันมัก พี่น้องก็ยังว่ามันมัก <laughs> มันมัก อยู่จังซี้ อยู่ได้หมดมื้อก็ยังว่า ไป นี่ค่ะ เห็นปะ เดี๋ยวเอาป่นปลาใส่เข้ามาแล้วก็ข้าวนงข้าวเหนียวนะคะ อาหารบ้านๆ ขออนุญาตตั้งสวยๆ งามๆ เลยเด้อ เขาผู้งาม เพิ่นผู้งาม สะระแหน่ก็งาม สะระแหน่สวยมาก บัดทีนี้อันป่นปลาแม่หนูนานะ ก็สิมีตั้งแต่ผัก หิมะตก หิมะกำลังมาปอยๆ ปอยๆ ค่ะ ปอยๆ นั่นเมียใครกันละเนาะ วิไลพิลาสสะอาดตา หิมะตกแล้ว เห็นหิมะบ่ หิมะกำลังมาปอยๆ ปอยๆ เที่ยงครึ่งได้ยินเสียงนาฬิกาบ่พี่น้อง เสียงนาฬิกาอยู่โบสถ์ ปึ้ง ปึ้ง